สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในวันหยุดสบายๆเช่นนี้ในสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ในเช้าวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ โดยวันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายานำเสนออัปเดตข่าวสารสาระน่ารู้ต่างๆมากมายนะครับ ในส่วนของข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้นะครับ กองทัพอิสราเอลรุกหนักเข้าฉนวนกาซาท่ามกลางความพยายามให้เกิดการหยุดยิง และสหรัฐเตือนเกาหลีเหนืออย่าคิดช่วยปูตินทำสงคราม ขณะที่ตัวเลขชาวต่างชาติในสหรัฐพุ่งแม้ว่าภาพรวมประชากรของประเทศนี้จะหดตัวลงก็ตาม และภาวะโลกร้อนทำเต่าตัวผู้ลดจำนวนกระทบการอนุรักษ์ในมาเลเซีย และเปิดตัว ห้า ห่วงโอลิมปิกบนหอไอเฟลต้อนรับมหกรรมกีฬาโลก ทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นในสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ครับ ครับคุณเยี่ยมยุทธต้องไปประเด็นแรกที่เรื่องของสถานการณ์การสู้รบระหว่างทางอิสราเอลกับฮามาสว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับสถานการณ์ก็ยังดำเนินต่อไปนะฮะและในขณะที่นานาชาติยังไม่ประสบความสำเร็จในการทำให้เกิดการหยุดยิงในฉนวนกาซาอยู่อิสราเอลก็ส่งรถถังเข้าไปยังบริเวณเมืองราฟาพร้อมๆกับเดินหน้าถล่มพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ของเขตปกครองนี้อย่างหนักในวันศุกร์ส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย ยี่สิบแปด คนเสียชีวิตตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ ในสัปดาห์นี้ผู้แทนตัวกลางไกล่เกลี่ยจากกาตาร์ซึ่งสหรัฐสนับสนุนและจากอียิปต์ต่างพยายามที่จะหาทางประนีประนอมข้อเรียกร้องที่ขัดแย้งกันจากทั้งฝั่งอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเพื่อหวังให้เกิดการหยุดยิงขึ้นในกาซาและมีการปล่อยตัวประกันที่เหลือจากฝ่ายกลุ่มติดอาวุธแลกกับการที่นักโทษปาเลสไตน์ที่อิสราเอลคุมขังไว้อยู่นั้นได้รับอิสระรวมทั้งมีการเปิดทางให้การนำส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่สงครามเพื่อจะได้ผ่อนคลายสถานการณ์ภัยพิบัติด้านมนุษยธรรมได้นะครับ
ครับ
แต่แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับการเจรจานี้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าจนถึงบัดนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าการหารือที่ดำเนินอยู่นี้ใกล้จะบรรลุเป้าหมายดังที่หวัง ด้านข้อมูลจากผู้คนในกาซาก็ระบุว่าอิสราเอลส่งกองกำลังรถถังบุกเข้ามายังชายขอบทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองราฟาที่ติดกับชายแดนอียิปต์แล้วนะครับโดยรถถังทั้งหมดประจำตำแหน่งอยู่ที่เขตอัลอิสบาใกล้ๆกับชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนขณะที่พลซุ่มยิงเข้าประจำการตามอาคารบางแห่งและพื้นที่สูงทำให้ประชาชนนั้นติดอยู่ภายในบ้านนะครับเพราะการที่อิสราเอลติดตั้งปืนกลตามจุดต่างๆนั้นทำให้การออกไปเดินทางข้างนอกนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายยิ่ง ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขกาซาเปิดเผยว่าชาวปาเลสไตน์สองรายถูกสังหารแล้วก็มีหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ภาคตะวันตกของเมืองราฟาจากการยิงถล่มด้วยรถถังส่วนเจ้าหน้าที่แพทย์สนามของปาเลสไตน์กล่าวว่ามีประชาชนอย่างน้อยสิบห้าคนเสียชีวิตในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเพราะการยิงถล่มโดยอิสราเอล ที่เมืองคานยูนิสทางเหนือของราฟาครับการโจมตีทางอากาศโดยกองทัพอิสราเอลเข้าใส่บ้านหลังหนึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแปดคนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนรวมทั้งเด็กจำนวนหนึ่งตามการเปิดเผยของแพทย์สนามครับคุณนพรัตน์
ครับขณะเดียวกันนะครับที่ทางเหนือของฉนวนกาซาเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่นั่นก็เปิดเผยว่าการโจมตีทางอากาศโดยอิสราเอลเช่นกันเข้าใส่อาคารโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งถูกใช้เป็นที่หลบภัยของผู้พลัดถิ่นก็ส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์อย่างน้อยสามคนเสียชีวิตครับ กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าฝ่ายตนจริงๆแล้วตั้งเป้าโจมตีเข้าใส่มือปืนของฮามาสที่ใช้ตู้คอนเทนเนอร์ในโรงเรียนดังกล่าวเป็นจุดปฏิบัติการครับซึ่งกรณีนี้ทางรายงานข่าวบอกว่าเป็นคำอธิบายคล้ายๆกับกรณีการโจมตีทางอากาศเข้าใส่โรงเรียนของ ยู เอ็น ในเขตอัลนูเซรัตในภาคกลางของกาซาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบ คนซึ่งในนั้นมีเด็ก สิบสี่ คนตามการเปิดเผยของแพทย์สนามครับอิสราเอลอ้างว่าฝ่ายตนสังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธไปได้ ยี่สิบถึงสามสิบ คนที่ซ่อนตัวในพื้นที่โรงเรียนดังกล่าวนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
แต่ว่า ยู เอ็น ระบุว่าในที่นั้นจริงๆแล้วมีผู้พลัดถิ่นราว หกพัน คนหลบภัยอยู่ครับในส่วนของการหารือเพื่อให้เกิดการหยุดยิงนะครับกองทัพอิสราเอลก็กล่าวโทษกลุ่มฮามาสว่าเป็นผู้ที่ทำให้จำนวนพลเรือนที่เสียชีวิตในกาซาพุ่งสูงครับโดยกล่าวหาว่ากลุ่มติดอาวุธนี้นะครับทำปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นแล้วก็ใช้โรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลเป็นที่กำบังซึ่งเป็นประเด็นที่ทางกลุ่มติดอาวุธนี้ปฏิเสธมาโดยตลอดขณะที่องค์การสหประชาชาติและเจ้าหน้าที่กลุ่มให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก็กล่าวหาอิสราเอลว่า ใช้กำลังทำสงครามอย่างไม่สมเหตุสมผลแต่อิสราเอลก็ปฏิเสธคำกล่าวหานี้เช่นกันนะครับนอกจากนั้นกลุ่มฮามาสยังเปิดเผยในวันศุกร์ด้วยว่านักรบของตนยิงปืนใหญ่เข้าใส่บ้านหลังหนึ่งในเมืองเดอัลบาลาในตอนกลางของกาซาครับซึ่งทหารอิสราเอลใช้เป็นที่ตั้งโดยการโจมตีนี้ทำให้อิสราเอลทหารอิสราเอลจำนวนหนึ่งนะครับเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บไปด้วย ทั้งนี้อิสราเอลก็ยืนยันนะครับว่าสันติภาพจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าตนจะกำจัดกลุ่มฮามาสจนหมดสิ้นและพื้นที่ส่วนใหญ่ในกาซาเหลือแต่ซากปรักหักพังแต่ว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสก็พิสูจน์นะครับว่าตนไม่ใช่เป้าหมายที่จะกำจัดได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ยังส่งนักรบของตนออกไปสู้ในพื้นที่ต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้กองกำลังอิสราเอลเคยประกาศว่าประสบความสำเร็จในการเอาชนะฮามาสมาได้แล้วก็ถอนกำลังไปแล้วด้วย ความขัดแย้งของสองฝ่ายนะครับปะทุขึ้นตั้งแต่การที่ฮามาสทำการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับแล้วก็มีผู้ถูกจับเป็นตัวประกันราวสองร้อยห้าสิบคนตามข้อมูลของฝ่ายอิสราเอลและการโจมตีกลับของอิสราเอลก็ทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตหลายหมื่นคนไปแล้วตามการเปิดเผยของสำนักงานสาธารณสุขกาซานะครับ จากเรื่องของสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางมาดูเรื่องของผลพวงของสงครามในยุโรปกันบ้างนะครับคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวขอโทษต่อประธานาธิบดีโวลโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรกในวันศุกร์นะครับกรณีที่สภาคองเกรสใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะอนุมัติงบประมาณการช่วยเหลือทางทหารจนทำให้รัสเซียได้เปรียบในสงครามครั้งนี้นะครับ
ครับ
โดย เอ พี รายงานว่าผู้นำของทั้งสองชาติพบกันที่กรุงปารีสซึ่งจัดพิธีรำลึกครบรอบ แปดสิบ ปีเหตุการณ์ยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีหรือที่รู้จักกันในชื่อ ดีเดย์ นะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในวันพฤหัสบดีครับโดยเซเลนสกี้ก็ยกย่องการช่วยเหลือจากสหรัฐว่าเป็นเหมือนกับที่เป็นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ
ครับ
ในวันศุกร์นะครับไบเดนก็ออกมากล่าวว่าอันนี้โค้ดคำพูดมานะครับผมขอโทษสำหรับเวลาหลายสัปดาห์ที่ไม่สามารถรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแง่ของงบประมาณสนับสนุนซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่กลุ่มสมาชิกสภาคองเกรสสายอนุรักษ์นิยมจากพรรครีพับลิกันไม่ยอมรับรองร่างกฎหมายความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนนะครับ เอ พี วิเคราะห์ว่าคำขอโทษจากไบเดนผนวกกับคำร้องจากเซเลนสกี้เพื่อขอแรงหนุนอย่างหนักเช่นเดียวกับเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นตัวบ่งชี้ความเป็นจริงที่ว่าเจตจำนงในการสนับสนุนยูเครนอย่างไม่ลังเลของผู้นำสหรัฐนั้นไม่ได้รับการตอบรับอย่างเต็มที่จากหลายฝ่ายนะครับโดยดูได้จากการที่สมาชิกสภาคองเกรสสังกัดพรรครีพับลิกันไม่ได้แยแสต่อสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนนักทั้งยังมีเรื่องของอุดมการณ์การไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการนอกประเทศที่ฝังอยู่ในการเมืองอเมริกันด้วยครับยิ่งไปกว่านั้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้ที่โดนัลด์ทรัมป์คาดว่าจะเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันลงชิงตำแหน่งก็เป็นอีกสมการที่ทาบทับประเด็นการจัดการปัญหาในยูเครนนะครับเพราะว่าตัวทรัมป์เองได้พูดถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียในเชิงบวกครับจนยูเครนเกรงว่าหากทรัมป์ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะเรียกร้องให้ยูเครนยอมเสียดินแดนเพื่อแลกกับการยุติความขัดแย้งกับรัสเซียนะครับคุณทรงเอ่อคุณเยี่ยมยุทธ
ครับด้านเซเลนสกี้ก็เรียกร้องให้ชาวอเมริกันสนับสนุนยูเครนในการปกป้องตัวเองจากรัสเซีย และแสดงความขอบคุณสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติอเมริกันที่ร่วมมือกันอนุมัติความช่วยเหลือทางทหาร จนทำให้ยูเครนสามารถรับมือการรุกคืบของรัสเซียได้ ทั้งนี้สหรัฐคือผู้ให้การสนับสนุนยูเครนรายใหญ่ที่สุดในสงครามกับรัสเซียครั้งนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับ
และในปัจจุบันกองทัพกรุงเคียฟก็กำลังพยายามป้องกันการรุกรานอย่างหนักในพื้นที่ตะวันออกของประเทศ ที่กองทัพรัสเซียมุ่งเป้าโจมตีไปที่เขตปกครองคาคิฟและดอนเนตส์ที่ตั้งอยู่กับติดกับรัสเซียครับ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยูเครนประเมินว่ารัสเซียอาจจะขยายการโจมตีเพื่อสร้างความได้เปรียบอีก และทางไบเดนเองก็เคยมีความลังเลที่จะเพิ่มการจัดส่งอาวุธในก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
จากความกลัวที่ว่าจะไปยั่วยุปูตินและส่งผลกระทบต่อความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและรัสเซียที่ก็มีอยู่แล้วตั้งแต่เดิมครับ
อืม
โดยไบเดนประกาศในวันศุกร์ว่าจะส่งความช่วยเหลือมูลค่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครน และเจ้าหน้าที่ของสหรัฐระบุในวันพฤหัสบดีว่าการนำส่งสิ่งของชุดล่าสุดจะมีกระสุนสำหรับระบบยิงจรวดด้วยปืนใหญ่เคลื่อนที่คล่องตัวสูงหรือที่เรียกว่าไฮมาร์สรวมถึงระบบปืนครกและเครื่องกระสุนปืนใหญ่อีกหลายชนิดร่วมอยู่ด้วย โดยเจ้าหน้าที่ทางการรัสเซียกล่าวว่าการโจมตีของยูเครนในพื้นที่ลูฮันส์ด้วยขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของสหรัฐนั้นสังหารผู้คนไปสามรายและทำให้ผู้คนบาดเจ็บอีกสามสิบห้าคนในวันศุกร์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพันธมิตรชาติสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตซึ่งรวมถึงสหรัฐด้วยนะครับ
ครับ
ประกาศให้ยูเครนใช้อาวุธของพวกตนเนี่ยยิงเข้าไปในรัสเซียได้แล้วแต่ให้เป็นไปอย่างจำกัดโดยรัฐบาลเครมลินตอบโต้ต่อท่าทีดังกล่าวอย่างรุนแรงครับและเตือนว่าความขัดแย้งในยุโรปครั้งใหญ่ที่สุดครั้งนี้นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอาจลุกลามเกินจะควบคุมได้ครับ
อืมครับจากเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางมาถึงทางยุโรปขยับกลับมาทางเอเชียบ้างที่สหรัฐก็มีความเห็นนะครับเพราะว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาเตือนเกาหลีเหนือนะครับว่าไม่ให้คิด จัดหาพื้นที่โปรโมทสงครามรุกรานยูเครนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในระหว่างการเยือนกรุงเปียงยางตามคำเชิญของผู้นำเกาหลีเหนือที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะครับโดยคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ออกปากเชิญประธานาธิบดีปูตินมาเยือนกรุงเปียงยางขณะที่ตนเองเนี่ยเยือนรัสเซียเมื่อเดือนกันยายนของปีที่แล้วนะครับและตอนนี้ก็กำลังมีการเตรียมการเดินทางตามคำเชิญนี้แล้วอ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียครับที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าวันเดินทางคือวันที่เท่าไหร่อันนี้อ้างจากรายงานของสำนักข่าว แทส เมื่อ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ สื่อ แทส ของรัสเซียยังอ้างคำพูดของอันเดร รูเดนโกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียที่ว่าการเตรียมการต่างๆสำหรับการเดินทางของปูตินเพื่อเยือนเกาหลีเหนือและเวียดนามด้วยนะครับอยู่ในขั้นที่มีความก้าวหน้าไปมากแล้วด้วย วี โอ เอ ก็ติดต่อไปยังสถานทูตรัสเซียในกรุงโซลครับเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับกำหนดวันเดินทางเยือนกรุงเปียงยางของผู้นำเครมลินแต่ก็ไม่รับการตอบกลับมานะครับก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์นะครับคุณเยี่ยมยุทธว่า
ครับ
ปูตินเนี่ยน่าจะเยือนเกาหลีเหนือหลังจากได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองและเมื่อ วี โอ เอ ภาคภาษาเกาหลีสอบถามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเกี่ยวกับความเห็นของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียรูเดนโกก็ได้รับคำตอบกลับมาทางอีเมลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับว่า ขณะที่รัสเซียเดินหน้าหาแรงสนับสนุนจากนานาชาติในการคงไว้ซึ่งสงครามอันโหดร้ายและผิดกฎหมายในยูเครนอยู่ เราขอย้ำว่าไม่มีประเทศใดควรให้พื้นที่แก่ปูตินในการโปรโมทสงครามรุกรานของเขา หรือแม้แต่เปิดทางให้ผู้นำรัสเซียออกมาทำให้ความโหดร้ายป่าเถื่อนของตนดูเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ
ครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าความร่วมมือกันระหว่างรัสเซียและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการของเกาหลีเหนือนะครับ
ครับ
ที่ลึกซึ้งขึ้นนี้ควรเป็นประเด็นที่ใครก็ตามที่สนใจในการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในคาบสมุทรเกาหลีกังวลใจอย่างหนัก และยังเสริมด้วยว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีได้ทำการและยังคงเดินหน้าจัดหาความช่วยเหลือด้านวัสดุให้กับสาธารณรัฐรัสเซียเพื่อช่วยในการรุกรานยูเครนด้วย
อืม
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาคิมโยจองน้องสาวผู้ทรงอำนาจของผู้นำเกาหลีเหนือปฏิเสธว่ากรุงเปียงยางทำข้อตกลงจัดหาอาวุธให้กับรัสเซียนะครับแต่ว่ารายงานโดยหน่วยงานข่าวกรองด้านกลาโหมของสหรัฐเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมระบุว่าพบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั้นอยู่ในยูเครนซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าเปียงยางและมอสโกมีความร่วมมือที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ
อืม
ด้านผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นว่าการเดินทางเยือนเปียงยางของปูตินที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเปิดทางให้มีการยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างสองประเทศที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อครั้งที่คิมจองอึนเยือนรัสเซียเมื่อปีที่แล้ว
อืม
โดยแดเนียล เดอเพทริสนักวิชาการจากองค์กรคลังสมอง Defense Priorities ที่ตั้งอยู่ในกรุงวอชิงตันกล่าวในอีเมลที่ส่งให้กับ วี โอ เอ ว่าปูตินซึ่งในอดีตเคยหาโอกาสยกระดับความร่วมมือกับเปียงยางอย่างเปิดเผยมาแล้วอาจใช้โอกาสเยือนเกาหลีเหนือครั้งนี้เพื่อผลักดันหรืออย่างน้อยหารือประเด็นในการผลักดันข้อตกลงด้านอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารให้ได้ข้อสรุปครับคุณนพรัตน์
อืมครับก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูนะครับว่าการพบกันของสองผู้นำนี้จะเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ก็ตามนะครับแล้วอยู่ในเอเชียต่อไปเป็นเรื่องประเด็นเผือกร้อนทางการเมืองของอินโดนีเซียใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับที่ผ่านมานี้ก็เป็นข่าวที่ฮือฮานะครับกับโครงการย้ายเมืองหลวงของอินโดนีเซียครับจากกรุงจาการ์ตาที่ก็ต้องบอกว่าเพื่อแก้ปัญหารถติดมลภาวะหรือว่าประชากรล้นเกินเนี่ยก็ตามไปที่พื้นที่ที่เรียกว่านูซันตาราในเกาะบอร์เนียวนะครับซึ่งล่าสุดการลาออกของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอินโดนีเซียในช่วงสัปดาห์นี้ครับส่งแรงกดดันไปที่ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียครับเพราะว่าโครงการมูลค่า
อืม อีกแล้วอืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับกำลังเจอกับแรงกดดันหลายด้านจนวิโดโดเองต้องเดินหน้าสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนและข้าราชการนะครับตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์
อืม
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาวิโดโดประกาศว่าเขาจะย้ายไปทำงานในสำนักงานที่นูซันตารานะครับก็คือนำหน้าไปเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงปัจจุบันราว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรในช่วงเดือนหน้า
อืม
โดยคำประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากหัวหน้าและรองหัวหน้าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องแผนเมืองหลวงแห่งใหม่ตัดสินใจลาออกโดยไม่มีคำอธิบายในสัปดาห์นี้จนสร้างบรรยากาศของความไม่แน่นอนต่ออนาคตโครงการเมกะโปรเจกต์บนเกาะบอร์เนียวนะครับ ยานัวนูโกรโฮอดีตหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ของประธานาธิบดี กล่าวว่าท่าทีของวิโดโดในตอนนี้คือการพยายามควบคุมความเสียหายที่จะเกิดขึ้นภาษาอังกฤษเขาใช้ damage control นะฮะ
ครับ
และคิดว่าความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยลดลงเนื่องจากความไม่แน่นอนเรื่องสถานะที่ดิน
อืม
ซึ่งก็มาจากปัญหาการบริหารจัดการที่ไม่โปร่งใสของโครงการเมืองใหม่แห่งนี้นะฮะ
ครับ
นูซันตาราเป็นทำเลของโครงการย้ายเมืองหลวงจากกรุงจาการ์ตาที่วิโดโดเป็นผู้ประกาศเดินหน้า ก็เพื่อแก้ไขปัญหามลพิษการจราจรที่ติดขัดแล้วก็ประชากรที่หนาแน่นนะครับ
อืม
โดยคาดหวังว่านูซันตาราจะเป็นเมืองหลวงที่ทันสมัยเป็นเมืองอัจฉริยะ
อืม
แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ว่าจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีแหล่งทุนจากต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับ
ครับ
ไม่เพียงเท่านั้นตัวโครงการยังเผชิญกับปัญหาหลายประการรวมถึงเรื่องของสถานะของที่ดิน การเข้าถึงทรัพยากรน้ำ ความลังเลไม่อยากย้ายถิ่นของข้าราชการ และที่ตั้งของเมืองนะครับที่ยังมีการระบาดของโรคมาลาเรีย
อืม
โดยหลังสองเจ้าหน้าที่ระดับสูงประกาศลาออกไปได้หนึ่งวันครับ ประธานาธิบดีอินโดนีเซียเดินทางไปยังนูซันตารา โดยเขาได้ลงพื้นที่เยี่ยมโรงเรียนและสำนักงานต่างๆ และสัญญาว่าการลงทุนจากต่างชาติกำลังจะมาถึงครับ
อืมครับขณะที่โฆษกของประธานาธิบดีอินโดนีเซียก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับอนาคตของโครงการเมกะโปรเจกต์นี้นะครับโดยอ้างอิงคำพูดเดิมของวิโดโดว่าโครงการจะดำเนินต่อไปจริงครับวิโดโดที่กำลังจะดำรงตำแหน่งครบวาระสองสมัยในเดือนตุลาคมก่อนจะส่งมอบอำนาจต่อให้กับพราโบโว ซูเบียนโตที่ชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยนักการเมืองรายหนึ่งที่มีข้อมูลก็กล่าวกับรอยเตอร์ว่าพราโบโวยังไม่ได้หารืออะไรกับทีมงานเกี่ยวกับโครงการเมืองหลวงใหม่นะครับแต่คิดว่าโครงการน่าจะเดินหน้าต่อไปได้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่รวดเร็วเท่ากับในยุคของรัฐบาลวิโดโดครับโฆษกของว่าที่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนใหม่ก็ไม่ได้ตอบรับคำขอความเห็นจากรอยเตอร์นะครับแต่ในทางสาธารณะนะครับพราโบโวก็แสดงจุดยืนว่าเขาจะเดินหน้าย้ายเมืองหลวงต่อไปนะครับตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ข้าราชการหลายพันคนของอินโดนีเซียจะถูกโยกย้ายไปทำงานที่นูซันตาราครับแต่ว่าการที่ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับข้าราชการหลายสิบคนเขาบอกว่ามีสองคนเท่านั้นนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ที่บอกกับรอยเตอร์ว่าต้องการเดินทางไปตามแผนงานดังกล่าวที่เหลือบอกว่าหากไม่ขอโยกย้ายในภายหลังก็คงจะลาออกจากข้าราชการเลยนะครับ
อืม
ดานิส สุมาดิลากาหัวหน้าฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานของนูซันตาราบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ย้ายมาใหม่เนี่ยจะสามารถเข้าถึงความต้องการพื้นฐานทั้งอพาร์ตเมนต์น้ำไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตได้นะครับคือประมาณบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับชีวิตจะไม่เปลี่ยนแปลงมากดูไปว่าแผนการย้ายเมืองหลวงซึ่งเราได้ยินในหลายประเทศพูดถึงแล้วก็บางเมืองก็สำเร็จเนี่ยจะเดินหน้าได้ไหมสำหรับอินโดนีเซียนะครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านข่าวทั้งหมดของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ของเรา
ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืม subscribe YouTube VOA Thai รวมทั้ง follow เราที่ Facebook Instagram X VOA Thai หรือว่ากลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ พูดถึงเรื่องการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะครับ วันนี้เรามีตัวเลขเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่ย้ายมาเป็นพลเมืองของสหรัฐล่าสุดนะครับซึ่งเขาพบว่าตัวเลขดังกล่าวเพิ่มขึ้นถึงกว่า
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาอยู่ที่กว่า สี่สิบหก ล้านคนตามรายงานของสำนักงานสำรวจสำมะโนประชากรสหรัฐครับ ตัวเลขดังกล่าวนะครับเป็นการรวมความถึงผู้ที่ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสูงกว่าสถิติที่ผ่านมาในแง่ของตัวเลขนะครับ ในช่วงที่อัตราการขยายตัวของประชากรสหรัฐเองเนี่ยชะลอตัวลงครับ แต่ว่าวิลเลียมเฟรนนักวิชาการอาวุโสที่เชี่ยวชาญด้านข้อมูลประชากรจาก Brookings Institution บอกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นนี้ในช่วงทศวรรษที่แล้วน่าจะสูงกว่าในการสำรวจล่าสุดครับคุณเยี่ยมยุทธเขาบอกได้ว่าการปรับขึ้นในเรื่องนี้ถือว่าไม่ได้สูงเท่าใดนักเมื่อเทียบกับทศวรรษก่อนๆ
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพัน ครับ ประชากรที่เป็นชาวต่างชาติในสหรัฐนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นจาก สิบเก้า ล้านคนมาเป็น สามสิบเอ็ด ล้านคนในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง สองพัน หรือขึ้นมาถึง สิบสอง ล้านคน แต่ในทางกลับกันครับ ตัวเลขของประชากรกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเพียง หกจุดสอง ล้านคน หรือว่าเกินครึ่งหนึ่งนิดเดียวเองนะฮะ
ครับ
จาก สี่สิบ ล้านคนมาเป็น สี่สิบหกจุดสอง ล้านคนในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ ทางนักวิชาการรายนี้ให้ความเห็นว่าการชะลอตัวในอัตราเพิ่มขึ้นของประชากรชาวต่างชาติในสหรัฐน่าจะมีสาเหตุมาจาก สองสาม ปัจจัยครับ โดยสิ่งหนึ่งที่เขาพูดถึงคือการที่รัฐบาลสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ลดตัวเลขผู้อพยพเข้าเมืองบางประภาบางบางรายการนะครับผ่านนโยบายบางอย่างต่อมาก็ไม่น่าแปลกใจเป็นเรื่องของการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ที่เกิดให้เกิดการล็อกดาวน์หรือปิดประเทศกันนะครับ
ครับ
แต่เขาบอกว่าต่อมาแม้ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของห้วงเวลาที่มีการสำรวจนี้เนี่ยตัวเลขผู้อพยพเข้าเมืองจะเพิ่มขึ้น แต่เขามองว่าน่าจะไม่เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างเป็นกอบเป็นกำจนกระทั่งปีหน้าหรือว่าปีถัดไปเมื่อจะมีรายงานเรื่องนี้ออกมาอีกสัก สองสาม ฉบับนะครับ แล้วเขาบอกว่าแม้จะมีข้อบ่งชี้ในช่วงต้นๆมาแล้วว่าประชากรผู้อพยพจากการเข้าประเทศขยายตัวในอัตราที่สูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าเฟรย์ซึ่งเป็นนักวิชาการที่ให้ความเห็นเรื่องนี้บอกว่าโดยรวมแล้วสหรัฐเนี่ยก็ยังจะเผชิญกับภาวะการขยายตัวของประชากรที่ชะลอตัวลงอยู่ดีครับ เขากล่าวว่าทิศทางที่ดูชัดเจนโดยเฉพาะในกลุ่มประชากรที่อายุไม่มากแล้วก็เพื่อไม่ให้เพื่อให้มีการพัฒนาความสามารถของแรงงานแล้วก็มีคนเข้าสู่ตลาดแรงงานมากขึ้นเนี่ยส่วนตัวแล้วมองว่าจะต้องมีการเพิ่มตัวเลขผู้อพยพเข้าสหรัฐครับเขาบอกว่าในมุมมองของเศรษฐศาสตร์นะครับถ้าจะให้มันเอ่อเข้าใจง่ายแล้วก็ มีประสิทธิภาพดีจริงเนี่ยต้องมีการทำให้ตัวเลขผู้อพยพเข้าเมืองอยู่ในระดับที่เหมาะสมเป็นระยะหนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ตัวเลขจากการสำรวจของสำนักงาน สำรวจสำมะโนประชากรยังแสดงให้เห็นด้วยว่า นี่น่าสนใจนะคุณเยี่ยมยุทธ
ยังไงครับ
ระดับการศึกษาของชาวต่างชาติที่ย้ายมาอยู่สหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ พบว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนกลุ่มนี้เนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือยิ่งสูงกว่านั้นด้วย แต่ผลการสำรวจ สอง ปีต่อมา สองพันยี่สิบสอง พบว่าตัวเลขของเอ่อผู้ที่มีการศึกษาสูงระดับนี้เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
น่าสนใจ
ครับนอกจากนั้นยังมีเอ่อมีการบอกด้วยว่ารัฐไหนที่มีผู้ มีเชื้อสายต่างชาติอพยพเข้ามาอยู่มากที่สุด
ครับ
รัฐแรกคงไม่น่าแปลกใจแคลิฟอร์เนีย ตามไปด้วยนิวเจอร์ซีย์แล้วก็นิวยอร์กแล้วก็ฟลอริดาเพราะว่าในในในรัฐเหล่านี้เนี่ยสัดส่วนประชากรที่เป็นชาวต่างชาติที่อพยพเข้ามาเนี่ยสูงประมาณกว่าหนึ่งในห้าของประชากรของทั้งรัฐด้วยอันนี้ก็เป็นตัวเลขน่าสนใจต้องดูว่าทิศทางการอพยพเข้าเมืองของคนต่างชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ครับจากประชากรมนุษย์ครับคุณนพรัตน์เราไปดูเรื่องของประชากรเต่า
อืม อืมเป็นไงครับ
นะครับก็เป็นตามสไตล์ของสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ไทยนะครับช่วงท้ายจะต้องเป็นเรื่องของสัตว์โลกน่ารักนะฮะแต่ว่า
อืม <laughs> ครับ
ประเด็นที่เอามาเล่าวันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องน่าจับตามองครับเป็นประเด็นปัญหาซะด้วยซ้ำ
อืม ครับ อืม
ก็คือเรื่องของความกังวลในหมู่นักวิจัยนะครับว่าสภาพภูมิอากาศที่อุ่นขึ้นจากภาวะโลกร้อนนะอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ประชากรเต่าทะเลเพศผู้
อืม
มีจำนวนหดตัวลงนะครับ
ครับ
ผู้สังเกตการจากเขตรักษาพันธุ์เต่าซากาฮูตังที่เกาะเรดังของมาเลเซียครับเป็นคนที่ออกมาแสดงออกถึงข้อกังวลนี้ครับเขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศเนี่ยทำให้ลูกเต่าเพศผู้มีจำนวนน้อยลงนะครับเพราะว่าอุณหภูมิของไข่เต่าเนี่ยเป็นปัจจัยที่กำหนดว่าตัวอ่อนข้างในจะเป็นเพศอะไรนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในสถานการณ์ปีนี้เนี่ยอากาศมันร้อนขึ้นแล้วก็ย่ำแย่ลงนะครับเนื่องจากสภาวะอากาศร้อนแล้งที่ยาวนานอันเป็นผลมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ
ครับ อืม ครับ
ด้านผู้เชี่ยวชาญนะครับนิโคลัสโทเลนนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมาเลเซียตรังกานูกล่าวว่านักอนุรักษ์เต่าทะเลกังวลว่าภาวะโลกร้อนที่ไม่มีการควบคุม เมื่อเวลาผ่านไปในอนาคตเนี่ยสิบห้าปียี่สิบปีสามสิบปี ต่อไปเนี่ยจะเป็นอันตรายเพราะว่ามันจะทำให้ประชากรตัวอ่อนของเต่าทะเลเป็นตัวเมียนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีจำนวนตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้เยอะเนี่ยก็พอจะเดาได้ใช่ไหมครับว่าประชากร
อืม อืม ครับ อืม
โอกาสการผสมพันธุ์อะไรก็จะถดถอยใช่ไหมครับ
อืม ครับ
และที่ผ่านมาครับคุณนพรัตน์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพยายามหาวิธีในการที่จะทำให้ไข่เนี่ยฟักมาเป็นตัวผู้
อืม ครับ
เยอะขึ้นนะครับ
ทำไงครับ
ก็มีวิธี ลดอุณหภูมิการฟักไข่ครับด้วยการย้ายไข่เต่าเนี่ยไปอยู่ในจุดที่มันไม่ได้แดดร้อนนะครับไปอยู่ในร่มบ้างหรือว่านำไปแช่ในน้ำครับแต่ว่าวิธีนี้ก็ยังคงต้องมีการติดตามประสิทธิภาพกันต่อไปครับ
อืม ร่มๆอะไรเงี้ยอืม ครับ อืม
ทั้งนี้วิธีข้างต้นก็ถือว่าเป็นเหมือนวิธีธรรมชาติเลยนะครับก็คือย้ายที่อยู่ของมันเท่านั้นเอง
อืม
มักถูกเลือกใช้มากกว่าการนำไข่ไปเข้าเตาอบเทียมครับ
ครับ
เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยอาจไปรบกวนกระบวนการเรียนรู้สนามแม่เหล็กของตัวอ่อนของเต่าทะเลนะครับ
อืม ครับ
ที่ในระยะยาวเนี่ยพอโตมาก็จะต้องเอ่อเดินทางใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเมียก็ต้องวางไข่
ครับ
ซึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าไปรบกวนกระบวนการเรียนรู้สนามแม่เหล็กของตัวอ่อนเนี่ย
ครับ
ในระยะยาวจะส่งผลถึงทักษะการตอบสนองแล้วก็ตอบสนองทิศทางนะครับแล้วก็การวางไข่ด้วยครับ
ครับ อืม ก็น่าสนใจมากนะครับว่าผลกระทบจากภาวะโลกร้อนเนี่ยไม่ได้มีอย่างเห็นได้ชัดเรื่องของเอ่อสิ่งที่เราเห็นด้วยตาได้ อันนี้เป็นทิศทางการเอ่อ
ครับ
ขยายพันธุ์ของสัตว์ ซึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยสิ่งมีชีวิตมันก็จะวิวัฒนาการไปตามสถานการณ์นะ แต่เราไม่ควรจะเป็นต้นเหตุของการทำให้ สิ่งมีชีวิตต้องวิวัฒนาการขนาดนั้นนะครับก็ช่วยกันดูไปอ่ะแวะมาดูเรื่องของภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันศุกร์กันบ้างครับ
ครับ
ส่งท้ายสัปดาห์นี้ด้วยตัวเลขแดงทั้งกระดานนะครับ เริ่มต้นที่ดาวโจนส์ลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด จุด เอส แอนด์ พี ติดลบเช่นกันครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าจุดเก้า จุดที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบหก จุด ส่วน NASDAQ ก็ลดลงเช่นกันครับ เกือบ สี่สิบ จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม จุด ราคาทองคำในวันนี้ก็ซื้อขายลดลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ สิบ เซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบหกบาท แปดสิบสอง สตางค์ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงประชากรคนเต่ากลับมาคนอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของภาวะเขาเรียกว่าประชากรหดตัวในเมืองใหญ่อย่างกรุงโตเกียวครับ ก็เป็นกระแสข่าวเพราะว่าทางทางการของเอ่อกรุงโตเกียวกำลังพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ครับ ชื่อ Tokyo Futari Story ซึ่งเป็นแนวคิดริเริ่มใหม่เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดคู่รักใหม่ในเมืองหลวงของญี่ปุ่นตามรายงานข่าวของ เอ พี นะครับคำว่าฟุตาริเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แปลว่าคู่หรือว่าสองคน เขาบอกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นน้อยมากในประเทศที่เต็มไปด้วยฮิโตริ ซึ่งฮิโตริภาษาญี่ปุ่นแปลว่าคนเดียวโดดเดี่ยวครับ รายงานข่าวระบุว่าทางการญี่ปุ่นจริงแล้วก็เสนอบริการให้คำปรึกษาและข้อมูลทั่วๆไปผ่านระบบออนไลน์อยู่แล้วสำหรับคนต้องการหาคนร่วมฝันร่วมชีวิตนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังเร่งพัฒนาแนวคิดเปิดแอปอยู่ ทางศาลาการว่าการกรุงโตเกียวก็บอกว่า จะคิดว่าจะสามารถเปิดตัวแอปนี้ภายในช่วงหลังของปีนี้ แล้วก็น่าจะใช้งานได้ทั้งทางมือถือหรือว่าทางเว็บนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดข้อสรุปเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ที่ว่าแอปนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ทางผู้สื่อข่าวติดต่อไปทางศาลาว่าการกรุงโตเกียวที่ก็ปฏิเสธที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับรายงานสื่อทั่วไปที่เขาบอกว่าแอปนี้นะครับจะมีการบังคับให้ผู้ใช้งานต้องให้ข้อมูลหลายอย่างครับ เช่นหมายเลขบัตรประจำตัวผู้ขับขี่ หรือว่ารายละเอียดการจ่ายภาษีเพื่อพิสูจน์รายได้ แล้วต้องมีการลงนามในแบบฟอร์มที่ยืนยันว่า มาเล่นเนี่ยพร้อมแต่งงานจริงๆนะไม่มาเล่นเล่นๆนะฮะ
จริงจัง
ทีนี้อัตราการแต่งงานในญี่ปุ่นก็ดิ่งลงอย่างต่อเนื่องนะครับอัตราการเกิดใหม่ก็ตกไปด้วยต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นที่เปิดเผยออกมาเมื่อวันพุธนะครับเขาบอกปีที่แล้วนะครับมีผู้จดทะเบียนสมรสในญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ สี่หมื่น อ่าโทษฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่ พันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คู่ ลดลงจาก ห้าแสนสี่พันเก้าร้อยสามสิบ คู่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง อัตราการเกิดใหม่ก็เช่นกันครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ลดลงจาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ สื่อต่างๆในญี่ปุ่นรายงานว่าแอปใหม่นี้เนี่ยอาจจะมีการสอบถามข้อมูลอื่นๆของผู้ใช้งาน เช่น ความสูง งานการศึกษา แต่ว่าทางเจ้าที่ของศาลาว่าการกรุงโตเกียวปฏิเสธนะครับ เราบอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจรายละเอียดสรุปต่างๆเรื่องนี้ครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีใครพูดอะไรแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับ
ส่งท้ายกัน
ข่าวส่งท้ายครับข่าวกีฬาคุณนพรัตน์ใกล้เข้ามาทุกทีกับมหกรรมกีฬาระดับโลกหรือโอลิมปิกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ครับ อืม ครับ
และล่าสุดก็วันศุกร์ครับผู้จัดการโอลิมปิกกรุงปารีสนำสัญลักษณ์ห้าห่วงของโอลิมปิกขึ้นไปติดบนหอไอเฟลที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญแล้วครับ
อืม อืม
เอ พี รายงานว่าสัญลักษณ์ห้าห่วงนั้นทำขึ้นมาจากเหล็กรีไซเคิลของฝรั่งเศสครับโดยแต่ละห่วงจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเก้าเมตรแล้วก็ถูกไปติดตั้งที่ฝั่งทิศใต้ของหอไอเฟลที่สามารถมองเห็นแม่น้ำแซนนะครับวิวทิวทัศน์น่าจะสวยทีเดียวเชียวโดยพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะเป็นสถานที่ที่นักกีฬาหลายพันคนจะร่วมขบวนพาเหรดด้วยการล่องเรือในแม่น้ำในพิธีเปิดของโอลิมปิกนะครับในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมโดยหอคอยชื่อดังนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของทิวทัศน์นะครับทั้งในพื้นที่ด้านล่างก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นสนามแข่งขันวอลเลย์บอลชั่วคราวโดยใช้ชื่อไอเฟลสเตเดียมนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ อู้ ครับ
ไม่เพียงเท่านั้นไม่ได้เป็นแค่ทิวทัศน์ครับ
ครับ
เหล็กจากหอคอยแห่งนี้เนี่ยจะถูกนำไปผสมเป็นเหรียญที่จะมอบให้กับนักกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกด้วยนะครับ
โอ้ อืม ครับ
และในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับสัญลักษณ์โอลิมปิกบนหอไอเฟลจะสว่างไสวด้วยไฟ แอล อี ดี จำนวนแสนดวงตลอดการแข่งขันเลยครับคุณนพรัตน์
ว้าว ครับ เป็นสิ่งเราติดตามดูนะครับ มหกรรมกีฬาโลกที่จะเริ่มขึ้นในไม่นานข้างหน้านี้นะครับ
ครับ
ประมาณไม่ถึงเดือนนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับ ก็ใช้เวลากันเต็มที่เช่นเคยนะครับ ของสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ Thai วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และ
ผมเยี่ยมยุทธชยาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ